เบลล่าราณีเผยคลิปล่าสุดทางช่อง YouTube Ploy and Bell ของเจ้าตัวกับผู้จัดการส่วนตัวในเทปล่าสุด 50 Question with my Bestie เบลล่ามาแล้ว EP 11 ซึ่งเบลล่ามาพร้อมกับเพื่อนสนิทที่คบมาอย่างยาวนานถึง 15 ปีค่ะ โดยสาวเบลล่าเล่าว่าได้เจอเพื่อนสนิทอย่างโอกับมิวตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกัน ซึ่งโอเจอกันตอนรับน้องเรียนคณะเดียวกัน ส่วนมิวเจอกันตอนปี 2 เพราะเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยกันค่ะ นอกจากนี้สามสาวได้เมาท์มอยถึงความคลั่งรักที่สุดต้องยกให้เบลล่า โดยโอเล่าว่าบ้านเบลล่าอยู่สะพานใหม่ คนที่เบลล่าเคยคุยด้วยอยู่พระราม2เธอมีนัดกับคนคุยคนนี้ไปสยาม เบลล่าขับรถไปรับเขาที่พระราม2แล้วก็ไปสยาม แล้วจากสยามไปส่งเขาที่พระราม2แล้วค่อยกลับบ้านสะพานใหม่ เป็นคนที่ทุ่มเทมาก ด้านเบลล่าเล่าเรื่องเฮิร์ตเฮิร์ตช่วงอกหักจากความรักว่าจะมีเพื่อน support ตลอดเลย รู้สึกว่าความจริงเราไม่ได้ขาดอะไรไปเลย เรามีความรักจากคนรอบข้าง มันโอเคแล้วค่ะ ตอนเข้าวงการใหม่ๆจะบอกเพื่อนว่าวันไหนที่เราเปลี่ยนไปให้เตือนด้วยนะ เป็นเหตุผลให้เราต้องเจอเพื่อนบ่อยๆ เพื่อดูว่าฉันเปลี่ยนไปไหม เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเปลี่ยนไปตามแสงสี เราไม่ได้อยากรู้สึกว่าเราเลิศเลอกว่าคนอื่น เพื่อนกลุ่มนี้ก็เลยสำคัญมากๆกับชีวิตเบลค่ะ ปิดท้ายน้ำตาไหลกับมิตรภาพของเพื่อนด้วยนะคะ